สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลที่เรามีกันในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาสำรวจความเคลื่อนไหวที่เอ่อต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆเลยในตลาดสินทรัพย์ดิจิทัล ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนกำลังจับตามองกันอยู่ครับ ครับข้อมูลที่เราจะมาดูกันวันนี้เนี่ยมันชี้ไปที่ปรากฏการณ์หนึ่งที่เอ่อค่อนข้างโดดเด่นเลย ก็คือกระแสเงินทุนจำนวนมหาศาลเลยนะครับที่ไหลเข้าสู่กองทุน Ethereum E T F ในช่วงเวลาสั้นๆ ซึ่งมันก็สร้างความเอ่อความประหลาดใจแล้วก็จุดประเด็นคำถามขึ้นมาเยอะเลยทีเดียว แล้วประเด็นหลักๆ ที่เราจะคุยกันวันนี้คืออะไร ก่อนแน่นอนครับ เราจะมาดูตัวเลขเม็ดเงินที่ว่านี่แหละครับ ว่ามันเป็นยังไง เปรียบเทียบกับคู่แข่งสำคัญอย่าง Bitcoin E T F ด้วย และที่สำคัญเลยนะครับ เราจะพยายามเชื่อมโยงปรากฏการณ์นี้กับภาพใหญ่ทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะเรื่องการตัดสินใจเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะครับ ตามที่ข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยมันระบุความเชื่อมโยงเชิงเวลาเอาไว้ด้วย เอ่อบจะมาลองแกะรอยกันดูครับ เอาละครับ มาเริ่มลงรายละเอียดกันเลยดีกว่า ข้อมูลชิ้นแรกที่ต้องหยิบขึ้นมาเลยนะครับ ก็คือตัวเลขที่สร้างความฮือฮาพอสมควรเลย มีเงินทุนไหลเข้าสุทธินะครับ ในกองทุน Ethereum E T F ประเภท Spot E T F เนี่ยมากกว่า สองร้อยสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ภายในวันซื้อขายแค่วันเดียวเอง ตัวเลขนี้ต้องบอกว่าสูงมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราดูว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เอ่อเพิ่งจะได้รับการอนุมัติ แล้วก็เริ่มซื้อขายได้ไม่นานเท่าไหร่
ใช่ค่ะ ตัวเลข สองร้อยสิบสาม ล้านดอลลาร์ในวันเดียวสำหรับ Spot Ethereum E T F นี่ถือว่าน่าประทับใจมากทีเดียวค่ะ สิ่งสำคัญที่อาจจะต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ ก็คือบทบาทของ E T F ประเภทนี้ หรือ Exchange Traded Fund ในโลกคริปโตนะคะ คือมันทำหน้าที่เหมือนเอ่อเหมือนเป็นประตูแล้วกันนะคะ ที่เปิดกว้างขึ้น ช่วยให้นักลงทุนไม่ว่าจะรายย่อยหรือสถาบันเข้าถึงการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลอย่าง Ethereum ได้สะดวกขึ้นมากเลย ผ่านตลาดหลักทรัพย์แบบเดิมๆ ที่เขาคุ้นเคยกันอยู่แล้ว ไม่ต้องไปกังวลเรื่องการจัดการ private key หรือว่าไปเปิดบัญชีกับ exchange crypto โดยตรง หรือแม้แต่เรื่องความปลอดภัยในการเก็บเหรียญเอง ซึ่งเอ่อมันก็เป็นอุปสรรคสำหรับนักลงทุนบางกลุ่มเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วความสำคัญของตัวเลข สองร้อยสิบสาม ล้านเนี่ย พอมันเทียบกับภาพรวมตลาดแล้วมันเป็นยังไงล่ะครับ คือมันเยอะจริงแหละ แต่ในแง่ของตลาด E T F ทั้งหมด หรือปริมาณซื้อขายคริปโตรายวัน มันถือว่าเปลี่ยนเกมเลยไหม หรือว่าเป็นแค่สัญญาณที่น่าสนใจอันหนึ่ง
อืม เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือถ้าเทียบกับตลาด E T F โดยรวมทั้งหมดนะคะ ซึ่งมูลค่ามันมหาศาลเป็นล้านล้านดอลลาร์ หรือแม้แต่เทียบกับปริมาณซื้อขาย Bitcoin หรือ Ethereum ในตลาดโลกรายวันเนี่ย ตัวเลข สองร้อยสิบสาม ล้านอาจจะดูไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารขนาดนั้นก็ได้ค่ะ แต่ว่านัยยะสำคัญของมันอยู่ที่บริบทค่ะ หนึ่งก็คือมันเป็นเม็ดเงินที่ไหลเข้าสุทธิในวันเดียวนะคะ ซึ่งมันแสดงถึงแรงซื้อที่ค่อนข้างชัดเจน สอง คือมันเกิดขึ้นกับ Ethereum E T F ซึ่งก็เป็นสินทรัพย์อันดับ สอง รองจาก Bitcoin และ สาม คือมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาเฉพาะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้คุยกันต่อไปค่ะ เพราะฉะนั้นแม้ว่าจะไม่ใช่ตัวเลขที่แบบ โอ้โห สั่นสะเทือนโลกขนาดนั้น แต่มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมาก ๆ ถึงความเชื่อมั่น แล้วก็ความต้องการลงทุนใน Ethereum ผ่านช่องทาง E T F ณวันนั้นนะคะ เหมือนเป็นเครื่องยืนยันว่า เออ มันมีdemand รออยู่จริง ๆ นะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมันไม่ใช่แค่ขนาดของตัวเลข แต่เป็นเรื่องราวที่ตัวเลขนี้มันบอกเราณช่วงเวลานั้นๆ ทีนี้จุดที่ทำให้เรื่องนี้น่าติดตามมากขึ้นไปอีกก็คือ การเปรียบเทียบกับ Bitcoin E T F นี่แหละครับ ข้อมูลที่เรามีเนี่ยระบุชัดเจนเลยว่า ในวันเดียวกันนั้น ปริมาณเงินทุนไหลเข้า Ethereum E T F ที่ว่า สองร้อยสิบสาม ล้านเนี่ย มันแซงหน้าเงินทุนที่ไหลเข้า Bitcoin E T F ไปเลย ซึ่งปกติแล้ว Bitcoin E T F มักจะเป็นเหมือนพี่ใหญ่ที่ครองเม็ดเงินส่วนใหญ่ไปก่อนเสมอเลยนะครับ การพลิกกลับแบบนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ การที่ Ethereum E T F ดึงดูดเม็ดเงินได้มากกว่า Bitcoin E T F ในวันนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาอย่างละเอียดเลยค่ะ คือปกติแล้วนะคะ Bitcoin ในฐานะที่เป็นสินทรัพย์ดิจิทัลตัวแรกแล้วก็ใหญ่ที่สุด ก็มักจะได้รับความสนใจแล้วก็เม็ดเงินลงทุนก่อนเสมอเลย โดยเฉพาะจากนักลงทุนสถาบันที่อาจจะมองว่าเออความเสี่ยงมันอาจจะต่ำกว่าเมื่อเทียบกับ altcoins ตัวอื่น ๆ การที่ E T H แซงหน้าได้แม้ว่าจะเป็นแค่วันเดียวก็ตามนะคะ มันบ่งบอกถึงความเป็นไปได้หลายอย่างเหมือนกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ อาจจะสะท้อนถึงมุมมองของนักลงทุนบางกลุ่ม ที่เริ่มมองเห็นศักยภาพการเติบโตของ Ethereum ที่มันอาจจะแตกต่างออกไป อาจจะเชื่อมโยงกับปัจจัยพื้นฐานของ Ethereum เองก็ได้ เช่นการอัปเกรดเครือข่ายที่เอิ่มที่ประสบความสำเร็จอย่าง The Merge ก่อนหน้านี้ หรือว่าระบบนิเวศ DeFi แล้วก็ N F T ที่คึกคักมาก ๆ บน Ethereum หรือแม้แต่เรื่องผลตอบแทนจากการ staking ที่อาจจะดึงดูดนักลงทุนบางประเภทก็ได้ค่ะ คือข้อมูลที่เราดูอยู่เนี่ยไม่ได้ลงรายละเอียดปัจจัยพื้นฐานพวกนี้โดยตรงนะคะ แต่ชี้ให้เห็นถึงผลลัพธ์ ก็คือเม็ดเงินที่ไหลเข้ามานะคะ
หมายความว่าอาจจะมีปัจจัยเฉพาะตัวของ Ethereum เองที่ส่งผลอยู่ด้วยนอกเหนือจากเรื่องภาพรวมตลาดหรือเศรษฐกิจมหภาคใช่ไหมครับ
มีความเป็นไปได้สูงค่ะ ข้อมูลไม่ได้ระบุชัดเจนนะคะว่าเบื้องหลังมุมมองนักลงทุนคืออะไร แต่มันก็เปิดประเด็นให้เราคิดต่อได้ว่า เอ๊ะ อะไรคือสิ่งที่ทำให้นักลงทุนเลือก Ethereum ในวันนั้น อาจจะเป็นการผสมผสานกันก็ได้ค่ะ ระหว่างปัจจัยเฉพาะตัวของ E T H เอง กับสภาวะตลาดณขณะนั้น ซึ่งรวมถึงปัจจัยมหภาคที่เรากำลังจะพูดถึงต่อไปด้วย คือมันมันไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ ที่จะฟันธงว่ามาจากสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งเพียงอย่างเดียวหรอกค่ะ
ซับซ้อนกว่าแค่ตัวเลขที่เราเห็นเห็นกัน ทีนี้เรามาดูบริบทสำคัญอีกอย่างที่ข้อมูลเน้นย้ำเลยนะครับ นั่นคือช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์นี้ ข้อมูลระบุว่าเงินก้อนใหญ่ สองร้อยสิบสาม ล้านดอลลาร์เนี่ย มันไหลเข้า Ethereum E T F หลังจากมีการประกาศหรือว่ามีข่าวเกี่ยวกับการตัดสินใจเรื่องอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดนั่นเอง ซึ่งในกรณีนี้คือการลดดอกเบี้ย หรืออย่างน้อยก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าจะมีการลดดอกเบี้ยในไม่ช้านี้ ความเชื่อมโยงเชิงเวลานี้มันสำคัญยังไงครับ
ความเชื่อมโยงเชิงเวลาเนี้ยเป็นเอ่อเรียกว่าเป็นหัวใจสำคัญของการวิเคราะห์เลยก็ได้ค่ะ แม้ว่าเราจะต้องระวังเสมอนะคะว่าความสัมพันธ์เชิงเวลาหรือ correlation เนี่ยมันไม่ได้หมายความถึงความเป็นเหตุเป็นผลหรือ causation เสมอไป แต่การที่เหตุการณ์สำคัญสองอย่างนี้มันเกิดขึ้นใกล้เคียงกันมากๆเนี่ยมันก็ชวนให้เราพิจารณาถึงอิทธิพลของนโยบายการเงินที่มีต่อตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลได้เหมือนกันค่ะ กลไกที่เป็นไปได้นะคะ ซึ่งก็สอดคล้องกับทฤษฎีเศรษฐศาสตร์มหภาคทั่วไปเลยก็คือว่า เมื่อธนาคารกลางลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย หรือว่าส่งสัญญาณจะลดนะคะ มันก็มักจะทำให้ต้นทุนการกู้ยืมถูกลง แล้วก็ในขณะเดียวกันผลตอบแทนจากการลงทุนในสินทรัพย์ที่แบบปลอดภัยมากๆ อย่างเช่นพันธบัตรรัฐบาลระยะสั้นหรือเงินฝากธนาคาร ก็มักจะปรับตัวลดลงตามไปด้วย สภาพแวดล้อมแบบนี้ล่ะค่ะ ที่มักจะกระตุ้นให้นักลงทุนแสวงหาผลตอบแทนที่สูงขึ้น หรือ search for yield นะคะ โดยการโยกย้ายเงินทุนบางส่วนออกจากสินทรัพย์ปลอดภัย ไปยังสินทรัพย์ที่ถูกมองว่ามีความเสี่ยงสูงกว่า แต่ก็มีโอกาสให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าด้วย
ซึ่งในกรณีนี้สินทรัพย์ที่ว่านั้นก็อาจจะเป็นเอ่อ Ethereum E T F
ถูกต้องค่ะ ในบริบทนี้ Ethereum E T F ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เชื่อมโยงกับสินทรัพย์ดิจิทัลที่มีความผันผวน แต่ก็มีโอกาสเติบโตสูง อาจจะกลายเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุน ที่กำลังมองหาผลตอบแทนในภาวะดอกเบี้ยต่ำนะคะ การที่เม็ดเงินไหลเข้า ETEST E T F แซงหน้า B T C F E T F ในวันนั้น ก็อาจจะตีความได้ว่านักลงทุนบางกลุ่ม อาจจะมองว่า Ethereum มีเบต้าหรือความอ่อนไหวต่อสภาวะตลาดกระทิง ที่อาจจะเกิดจากดอกเบี้ยต่ำสูงกว่า Bitcoin ก็ได้ หรืออาจจะมองว่ามี upside potential มากกว่าในระยะสั้นถึงกลางณจุดนั้นนะคะ
อือหือ แต่ก็ต้องย้ำอีกทีนะครับว่า นี่เป็นเพียงการตีความจากความสัมพันธ์เชิงเวลาเท่านั้น ใช่ไหมครับ คือข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันมีข้อสังเกตอื่น ๆ หรือมุมมองที่แตกต่างออกไปบ้างไหมครับ เช่น มีความเป็นไปได้ไหมว่ามันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ หรือว่ามีข่าวเฉพาะเจาะจงเกี่ยวกับ Ethereum หรือบริษัทผู้ออก E T F เกิดขึ้นในวันนั้นพอดี อะไรแบบนี้ครับ
เป็นข้อควรระวังที่ดีมากเลยค่ะ ใช่ค่ะ ข้อมูลที่เราพิจารณาอยู่เนี่ยไม่ได้ตัดความเป็นไปได้อื่น ๆ ออกไปเลยนะคะ มันแค่ชี้ให้เห็นความสัมพันธ์ที่เออดูน่าสนใจนะ ระหว่างการตัดสินใจของเฟดกับพฤติกรรมของนักลงทุนในตลาดคริปโต E T F ในทางทฤษฎีแล้วเนี่ยอาจจะมีปัจจัยอื่น ๆ ที่เราไม่เห็นในข้อมูลชุดนี้ผสมอยู่ด้วยก็ได้ค่ะ เช่น อาจจะมีรายงานวิเคราะห์จากสถาบันการเงินใหญ่ ๆ ที่ออกมาแนะนำ Ethereum ในช่วงนั้นพอดี หรืออาจจะมีข่าวลือเกี่ยวกับการพัฒนาทางเทคโนโลยีบางอย่าง หรือแม้แต่การเคลื่อนไหวของนักลงทุนรายใหญ่ หรือ Whales ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญในช่วงเวลาเดียวกันก็ได้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ สิ่งที่น่าสังเกตก็คือ ปรากฏการณ์ที่สินทรัพย์เสี่ยงอย่างเช่นหุ้นเติบโต หรือแม้แต่คริปโตเคอเรนซีเอง มักจะปรับตัวได้ดีในภาวะที่สภาพคล่องในระบบสูงและอัตราดอกเบี้ยต่ำเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นค่อนข้างบ่อยในอดีตนะคะ ดังนั้นการเชื่อมโยงกับนโยบายของเฟดจึงเป็นการอธิบายที่มีน้ำหนักอยู่พอสมควรเลยค่ะ แม้ว่าจะไม่ใช่คำอธิบายเดียวที่เป็นไปได้ก็ตามนะคะ มันสะท้อนให้เห็นถึงการที่ตลาดคริปโตเริ่มถูกผนวกรวม เข้ากับระบบการเงินโลกมากขึ้นเรื่อยๆ และก็อ่อนไหวต่อปัจจัยมหภาคแบบดั้งเดิมมากขึ้น ผ่านช่องทางอย่าง อี ที เอฟ เนี่ยแหละค่ะ
อืมพอพูดถึงการผนวกรวมเข้ากับระบบการเงินโลกมากขึ้นแล้วเนี่ย ทั้งหมดนี้มันส่งสัญญาณอะไรเกี่ยวกับอนาคตของปฏิสัมพันธ์ระหว่างโลกการเงินแบบดั้งเดิม หรือ TradFi กับโลก สินทรัพย์ดิจิทัลหรือคริปโตบ้างครับ การที่เม็ดเงินใน อี ที เอฟ ออกตอบสนองต่อข่าวเฟดแบบนี้ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับวุฒิภาวะของตลาดคริปโตบ้างไหมครับ
ก็บอกเราหลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือ มันแสดงให้เห็นว่านักลงทุนในตลาดการเงินแบบดั้งเดิม โดยเฉพาะนักลงทุนสถาบันนะคะ ที่อาจจะเข้ามาลงทุนผ่าน อี ที เอฟ เนี่ยกำลังมองสินทรัพย์ดิจิทัลอ่ะเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์การลงทุนในภาพรวมมากขึ้น ไม่ใช่แค่มองเป็นสินทรัพย์นอกกระแสอีกต่อไปแล้วนะคะ พวกเขากำลังประเมินมูลค่าและความเสี่ยงของคริปโต โดยใช้กรอบความคิดแล้วก็เครื่องมือคล้ายๆ กับที่ใช้กับสินทรัพย์ประเภทอื่น ๆ เลย ซึ่งก็รวมถึงการพิจารณาปัจจัยมหภาคอย่างอัตราดอกเบี้ยด้วยค่ะ อย่างที่ สอง มันอาจจะบ่งชี้ว่าตลาดคริปโตเองก็กำลังมีวุฒิภาวะมากขึ้น ในแง่ที่ว่ามันไม่ได้เคลื่อนไหวตามปัจจัยภายในระบบนิเวศของตัวเองเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่เริ่มได้รับอิทธิพลจากปัจจัยภายนอกมากขึ้น ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นดาบสองคมนะคะ ด้านหนึ่งคือมันก็ช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือ แล้วก็ดึงดูดเม็ดเงินลงทุนใหม่เข้ามาได้ แต่อีกด้านหนึ่งมันก็หมายความว่าตลาดคริปโตอาจจะมีความผันผวนตามสภาวะเศรษฐกิจโลกมากขึ้น แล้วก็อาจจะสูญเสียคุณสมบัติบางอย่างของการเป็นสินทรัพย์ที่ไม่สัมพันธ์กับตลาดอื่น หรือ uncorrelated asset ที่เคยถูกกล่าวอ้างในอดีตไปบ้างนะคะ
น่าคิดเลยครับ เหมือนกับว่าการเติบโตและการยอมรับที่เพิ่มขึ้น มันก็มาพร้อมกับการที่ต้องเล่นตามกฎของโลกการเงินที่ใหญ่กว่าเดิมมากขึ้นเหมือนกัน แล้วถ้ามองในแง่ของ Ethereum เทียบกับ Bitcoin ล่ะครับ การที่ อี ที เอช ได้รับความสนใจมากกว่าในวันนั้น มันเป็นการส่งสัญญาณระยะยาวถึงการเปลี่ยนผ่าน หรือว่าเป็นแค่กระแสระยะสั้นๆล่ะครับ
นั่นเป็นคำถามสำคัญเลยค่ะ ที่ข้อมูลชุดนี้อาจจะยังให้คำตอบสุดท้ายไม่ได้นะคะ การที่ อี ที เอช แซง บี ที ซี ในวันเดียวเนี่ยอาจจะเป็นแค่ภาพสะท้อนความเชื่อมั่นณจุดนั้น หรือเป็นปฏิกิริยาต่อข่าวสารในช่วงสั้นๆ ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับปัจจัยเฉพาะของ อี ที เอช หรือการตีความนโยบายเฟดที่แตกต่างกันสำหรับสินทรัพย์ สอง ตัวนี้ก็ได้ค่ะ การจะบอกว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการ flippening ที่ อี ที เอช จะขึ้นมามีความสำคัญเหนือ Bitcoin ในระยะยาวนั้น อืม ยังเร็วเกินไปที่จะสรุปจากข้อมูลเพียงเท่านี้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ มันก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจที่ชี้ให้เห็นว่านักลงทุนไม่ได้มองแค่ Bitcoin ต่อไปแล้ว พวกเขากำลังพิจารณาถึงคุณสมบัติ และก็ความเป็นไปได้ที่แตกต่างกันของสินทรัพย์ดิจิทัลตัวอื่นๆด้วย โดยเฉพาะ Ethereum ซึ่งมี use case ที่หลากหลายกว่าในแง่ของ smart contracts DeFi แล้วก็ เอ็น เอฟ ที นะคะ มันอาจจะสะท้อนถึงความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นของนักลงทุน เกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างคริปโตแต่ละตัว แล้วก็การตัดสินใจลงทุนที่ละเอียดอ่อนมากขึ้น แทนที่จะมองว่าคริปโตทุกตัวเหมือนกันหมดนะคะ
ชัดเจนเลยครับว่า แม้จะเป็นข้อมูลจากแค่วันเดียว แต่ก็เปิดประเด็นให้เราได้ขบคิดแล้วก็วิเคราะห์กันในหลายมิติทีเดียวครับ เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมอีกครั้งก่อนที่เราจะไปสู่คำถามสุดท้ายนะครับ ผมขอสรุปประเด็นสำคัญที่เราคุยกันในวันนี้ จากข้อมูลที่เรามีนะครับ หนึ่ง. มีเงินทุนไหลเข้าสุทธิใน Spot Ethereum อี ที เอฟ มากถึง สองร้อยสิบสาม ล้านดอลลาร์ในวันเดียว ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าจับตามาก สอง. ที่สำคัญคือ ตัวเลขนี้แซงหน้าเงินทุนที่ไหลเข้า Spot Bitcoin อี ที เอฟ ในวันเดียวกันนั้น ซึ่งไม่ใช่เรื่องปกติที่เกิดขึ้นบ่อยนัก สาม. ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นในเชิงเวลาหลังจากมีข่าวหรือการประกาศเกี่ยวกับการตัดสินใจเรื่องอัตราดอกเบี้ยของเฟดซึ่งก็คือการลดดอกเบี้ย สี่. ความเชื่อมโยงที่เป็นไปได้ก็คือ นักลงทุนอาจจะตอบสนองต่อภาวะดอกเบี้ยต่ำ โดยการหาสินทรัพย์ทางเลือกที่ให้ผลตอบแทนสูงขึ้น และในวันนั้น Ethereum อี ที เอฟ ก็ดูเหมือนจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเป็นพิเศษ แต่ก็อาจจะมีปัจจัยอื่นๆ เฉพาะตัวของ อี ที เอช หรือสภาวะตลาดอื่นๆ ประกอบด้วยเช่นกัน ครับ
สรุปได้ครบถ้วนดีมากค่ะ แล้วก็ต้องย้ำอีกทีนะคะว่าการตีความเรื่องความเชื่อมโยงกับนโยบายเฟดนั้น เป็นการวิเคราะห์ความเป็นไปได้หนึ่งที่ข้อมูลชี้ชวนให้คิดนะคะ แต่ไม่ใช่ข้อสรุปตายตัวเสมอไป ปัจจัยขับเคลื่อนตลาดเนี่ยมันซับซ้อนเสมอค่ะ การที่ อี ที เอช ได้รับความสนใจอาจจะเป็นการผสมผสานของมุมมองต่อเทคโนโลยีพื้นฐาน ศักยภาพการเติบโต ผลตอบแทนจากการ staking และแน่นอนค่ะ ปัจจัยมหภาคอย่างสภาพคล่องและอัตราดอกเบี้ยด้วยค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำอธิบายที่ชัดเจนและรอบด้านมาก ๆ ครับ ทีนี้เพื่อเป็นการปิดท้ายการพูดคุยในวันนี้นะครับ ผมอยากจะทิ้งคำถามชวนคิดที่ต่อยอดจากสิ่งที่เราได้สำรวจกันไปในข้อมูลชุดนี้นะครับ
เมื่อพิจารณาปรากฏการณ์ที่เงินทุนจำนวนมากไหลเข้า Ethereum E T F จนแซงหน้า Bitcoin E T F ในวันที่เชื่อมโยงกับการตัดสินใจของเฟดแล้วเนี่ย หากมองไปข้างหน้า ปฏิสัมพันธ์ระหว่างปัจจัยขับเคลื่อนเฉพาะตัวของ Ethereum อย่างเช่นการอัปเกรดเครือข่ายการเติบโตของ Layer ทู หรือผลตอบแทน Staking ก็ตาม กับปัจจัยมหภาคระดับโลก อย่างนโยบายดอกเบี้ย อัตราเงินเฟ้อ หรือสภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ย มันจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรต่อไป และเครื่องมืออย่าง E T F จะทำหน้าที่เป็นตัวเร่ง หรือตัวกรองปฏิสัมพันธ์เหล่านี้ ในการกำหนดราคาและทิศทางของ Ethereum ในอนาคตได้อย่างไงบ้าง นี่อาจจะเป็นคำถามสำคัญสำหรับนักลงทุนและผู้ที่ติดตามตลาดนี้ต่อไปนะครับ